พลิกชะตาชายาสยบแค้น ตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ฮ่องเต้สอบสวน น้องหญิงกล่าวอันใดอีเหนียงเสี่ยงเสี่ยงชีวิตช่วยท่านพ่อเอาไว้ก็ย่อมได้รับการให้อภัยจากท่านพ่ออยู่แล้วข้าแค่โดนเข้าใจผิดจึงทำอันใดมิถูกเท่านั้นเองอันหลิงเกอที่มีท่าทางเครียดแค้นชิงชังมาตลอด บัดนี้แสดงความอ่อนแอต่อหน้าอันหลิงอีนี่ถือเป็นวิธีล่อให้นางติดกับได้ดีที่สุด พี่หญิงใหญ่ยังมิเข้าใจอีกหรือข้ากับท่านแม่วางแผนใส่ร้ายเจ้าตั้งแต่แรกอยู่แล้วเหตุใดเจ้าถึงโง่เช่นนี้ อันหลิงอีกเล่าไปพลางหัวเราะไปพลางจนเสียงดังก้องอยู่ในคุกใต้ดิน น้องหญิงสามข้าไปทำอันใดให้เจ้าเหตุใดจึงทำกับข้าเช่นนี้ อันหลิงเกอทำเราเจ็บปวดแสนสาหัสอันหลิงอีในตอนนี้จึงมิได้ระวังตัวอีกแล้ว นางกล่าวทุกอย่างออกมาอย่างง่ายดาย เจ้าน่าหรือเจ้าทำให้ข้าโดนบ้านสามีเข้าใจผิด เจ้าทำให้ท่านแม่เสียโฉมเจ้าทำให้ท่านพ่อมิรักข้ากับท่านแม่อีกทั้งหมดก็เพราะเจ้า หากมิใช่เพราะมีประตูเหล็กขวางกั้นเอาไว้อันหลิงอีคงพุ่งเข้าไปข้างในแล้ว กล่าวเช่นนี้แล้วเจ้ากับหญิงชั่วช้านั่นเคยทำดีกับข้าและท่านแม่หรือไร อันหลิงเกอขยับมาเพื่อเผชิญหน้าพร้อมจ้องอันหลิงอีตาเขม็ง บัดนี้คนในจวนยังมิปรากฏตัวพวกเขาคงอยากฟังต่อเช่นนั้นนางจักทำให้หญิงโง่พูดออกมาจนหมด เจ้ากับแม่เจ้าน่าหรือพวกเจ้าสมควรตายแล้วคนที่ไร้สมองควรมีชีวิตรอดในจวนนี้หรือ เรื่องพวกนี้ล้วนเป็นสิ่งที่หลี่ซื่อสอนนางทั้งนั้นวันนี้นางจึงใช้มาพูดใส่อันหลิงเกอ อีเอ๋อพูดถูกไร้สมองยิ่งนักอยู่ๆเสียงของอันอิงเฉิงก็ดังขึ้นตรงประตูคุกใต้ดินเดิมทีคุกใต้ดินค่อนข้างมิดชิดอยู่แล้วสิ่งที่พวกนางสนทนากันเมื่อครู่จึงดังออกไปทางประตูทั้งหมดบ่าวผู้ชายคนใช้และเหล่าสาวใช้ที่อยู่นอกประตูก็ได้ยินกันอย่างชัดเจน แม้แต่หลี่ซื่อก็ถูกอันอิงเฉิงหามมาที่หน้าประตูด้วยเพียงแต่โดนปิดปากเอาไว้จนได้ยินสิ่งที่อันหลิงอีกเล่าจนจบ เวลานี้ดวงตาของนางเบิกว้างสีหน้าเต็มไปด้วยความโศกเศร้า คนฉลาดเยี่ยงนางเหตุใดจึงมีบุตรสาวที่โง่เง่าเช่นนี้ได้ ท่านพ่อท่านพ่อเจ้าคะอันหลิงอีทรุดลงกับพื้นทันที นางนางชักจูงลูกๆจึงกล่าวเหลวไหลเช่นนั้นออกไปเจ้ากะอันหลิงอีรีบจับขาของอันอิงเฉิงไว้ทันทีแต่ครั้งนี้ถูกสะบัดออกอย่างแรง ปี้จูเดินไปเปิดประตูให้อันหลิงเกอ อันหลิงอีจึงได้สติขึ้นมาว่าที่แท้ทั้งหมดก็เป็นกับดักที่เอาไว้ล่อนาง ไม่มีใช่อย่างนั้นเจ้ากะ นางอยากแก้ตัวทว่าเห็นหลี่ซื่อถูกวางลงพอดี ท่านแม่ท่านช่วยพูดแทนอีเอ๋อหน่อยเจ้ากะท่านเพิ่งช่วยท่านพ่อเอาไว้ท่านพ่อมิมีทางตำหนิท่านหรอกเจ้ากะ อันหลิงอีเสียสติจนพูดเลอะเทอะไปหมดแล้วนางจักมิรู้ได้อย่างไรว่าเมื่อครู่ตนได้กล่าวสิ่งใดออกไปบ้าง ท่าทางของอันอิงเฉิงในตอนนี้นางก็รู้ดีว่าเขาคงได้ยินหมดทุกอย่าง ผ้าปิดปากของหลี่ซื่อถูกดึงออกแต่ยามนี้นางกล่าวอันใดมิออกแม้แต่คำเดียว บาดแผลก็ยังรู้สึกปวดหน่วงยิ่งมาเห็นบุตรสาวที่มีเอาไหนเป็นเช่นนี้ใจของนางก็ยิ่งเจ็บปวดเข้าไปอีก ครั้งนี้นางมิเพียงปกป้องบุตรสาวมิได้แม้แต่ตัวเองก็มิสามารถปกป้องไว้ได้เช่นกัน ท่านพี่รู้เสวียยอมรับผิดแต่ขอให้ท่านพี่ปล่อยอีเอ๋อไปเถิดเจ้ากะอีเอ๋อยังต้องกลับไปที่จวนอ๋องอี้นางจักเป็นอันใดมิได้เจ้ากะ ตอนนี้จวนอ๋องอี้กับคุณชายรองกลายเป็นยันคุ้มภัยให้อันหลิงอีไปแล้วอันหลิงเกอที่ยืนอยู่ด้านข้างก็อดรู้สึกขำขันมิได้ อันหลิงอีผู้เย่อหยิ่งถึงขั้นยอมใช้คนโง่เง่ามาปกป้องชีวิตตนมิรู้ว่าคิดอันใดอยู่กันแน่ ท่านแม่ลูกมิกลับไปจวนอ๋องอี้แล้วมิว่าลงโทษอย่างไรลูกก็ยินดีถูกลงโทษไปพร้อมท่าน ทันทีที่อันหลิงอีกล่าวจบหลี่ซื่อก็กระอักโลหิตออกมา เหตุใดบุตรีถึงได้โง่งมเช่นนี้ เพีย ไสหัวไป อันหลิงอีนึกมิถึงว่าถ้อยคำของตนจักทำให้ท่านแม่โกรธถึงขั้นตบหน้านางได้ พอแล้วเลิกเล่นละครได้แล้วอันอิงเฉิงทนดูละครของสองแม่ลูกมากพอแล้วภายในใจจึงเต็มไปด้วยโทสะ พวกเจ้าพาคุณหนูใหญ่กลับไปก่อนแล้วคอยปรนนิบัตินางให้ดีอันอิงเฉิงกล่าวจบก็หันไปทางอันหลิงอีตั้งแต่วันนี้ให้ขังหลี่รู้เสวียและอันหลิงอีไว้ในคุกใต้ดินหลังครบสามเดือนก็ให้ส่งตัวกลับจวนอ๋องอี้ นายท่านแล้วหลังจากนั้นจักทำอย่างไรกับฮูหยินรองหลี่ขอรับ ส่งกลับตระกูลหลี่ น้ำเสียงของอันอิงเฉิงเด็ดขาดหลี่ซื่อก็รู้ดีว่าครั้งนี้นางถึงจุดจบแล้วจริง ฮ่าฮ่า เดิมที่ตระกูลหลี่มิมีทางรับพวกนางอยู่แล้วตอนนี้ยังเกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกเมื่อกลับไปนางจักมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร ท่านพี่ข้ายอมเป็นคนรับใช้ก็ได้ขอเพียงให้ข้าอยู่ในจวนโหต่อเถิดเจ้ากะ หลี่ซื่อมิได้สนใจความเจ็บปวดใดอีกแล้ว นางปีนขึ้นมากอดเอวของอันอิงเฉิงเอาไว้ นางยังคิดใช้วิธีเดิมแต่ถูกเขาผลักไสออกไป บาดแผลของนางจึงโดนกระแทกเข้ากับกำแพงจนเลือดไหลอีกครั้ง ท่านแม่อันหลิงอีกอดหลี่ซื่อไว้ด้วยท่าทางน่าสงสารท่านพ่อเหตุใดท่านถึงใจร้ายกับท่านแม่เช่นนี้ เมื่อได้ยินอันหลิงอีเอ่ยตำหนิอันอิงเฉิงก็รู้สึกน่าขันยิ่งนัก ตอนที่พวกเจ้าลอบสังหารข้าเหตุใดมิคิดว่าจะมีวันนี้ที่ข้าไว้ชีวิตพวกเจ้าก็ถือว่ามีเมตตามากแล้วพวกเรากลับ พูดจบอันอิงเฉิงก็ออกไปจากคุกใต้ดินทันที พวกบ่าวจึงนำสองคนแม่ลูกขังแยกกันโดยสามารถมองเห็นกันได้จากระยะไกลเท่านั้น ท่านแม่ท่านแม่ ที่ผ่านมาอันหลิงอีมีหลี่ซื่อคอยดูแลตลอดเคยลำบากจริงๆเช่นนี้ที่ไหนเล่า อันหลิงเกอข้ามิมีวันปล่อยเจ้าไปแน่ต่อให้เป็นผีข้าก็มิปล่อยเจ้าไปเด็ดขาด ทั้งจวนโหดังไปด้วยเสียงของอันหลิงอีแต่อันหลิงเกอไร้จิตใจที่จักไปสนใจ เมื่อครู่มีองครักษ์เงาแจ้งข่าวเรื่องมู่จินมูจินกลับเมืองหลวงและดูเหมือนว่าเขาจักโดนฮ่องเต้สอบสวน ช่วงที่ผ่านมานางแอบจัดระเบียงคลังกองสังครและยามภายในจวนก็เพื่อขยายการรับรู้ข่าวสารของตนและเพื่อปกป้องคนที่สำคัญกับนางด้วย ตอนนี้ได้ทราบข่าวนางจึงมิสามารถสงบนิ่งได้แม้แต่อึดใจเดียว มู่จวินฮานกลับเมืองหลวงก่อนก็เพราะนางและโดนสงสัยเพราะเรื่องนี้จักให้นางใจเย็นได้อย่างไร คุณหนูอย่าได้ร้อนใจไปเลยเจ้ากะมู่ซื่อจือเป็นคนดีฟ้าดินย่อมคุ้มครองอีกอย่างคนของเราก็เข้าไปในวังมิได้ที่ได้ยินมาก็เป็นเรื่องที่พวกขุนนางคุยกันในโรงน้ำชาเท่านั้นเจ้ากะหมิงซินที่อยู่ด้านข้างก็คอยปลอบใจแต่ใครต่างก็รู้ดีว่าปกติองครักษ์เงาทำงานรอบคอบเพียงใดหากมิใช่ข่าวจริงย่อมมิมีทางส่งถึงมืออันหลิงเกออย่างแน่นอน ใช่แล้วเจ้ากะคุณหนูมู่ซื่อจือเป็นวีรบุรุษสร้างความดีความชอบใหญ่หลวงฝ่าบาทจักเอาผิดเขาได้อย่างไรเจ้าคะปี้จูก็ปลอบนางเช่นกัน ผู้อื่นอาจมิเข้าใจแต่อลิงเกอร์เข้าใจเรื่องนี้ดีว่าฮ่องเต้องค์ปัจจุบันก็เหมือนฮ่องเต้ทุกพระองค์ที่มักหวาดกลัวผู้ทำผลงานโดดเด่นเสมอ ครั้งนี้มู่จวินฮานรบชนะจึงยิ่งอันตรายมากไปอีก คุณหนู ปี้จูพวกเจ้าออกไปก่อนมิงซินเห็นอลิงเกอร์จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวก็รู้ดีว่านางกำลังเป็นห่วงมู่จวนฮานจึงไม่อยากรบกวนอีก สามวันต่อมางานเลี้ยงฉลองก็ถูกจัดขึ้นจวนโหก็ได้รับเทียบเชิญและเทียบเชิญแขกสตรีมีเพียงใบเดียวเท่านั้นเห็นได้ชัดว่าส่งให้อลิงเกอร์เป็นกรณีพิเศษ คุณหนูท่านจักได้เจอมู่ซื่อจือแล้วเจ้ากะ อันหลิงเกอยิ้มเล็กน้อยแต่ในใจก็อดกังวลมิได้ขณะที่พวกนางกำลังแต่งตัวอยู่ อันหลิงเกอก็เผลอนึกถึงเรื่องที่จะเกิดขึ้นวันนี้ไม่หยุด มิว่าอย่างไรนางก็จักร่วมเผชิญไปกับมู่จวินฮานงานสมรสที่เมื่อชาติก่อนจัดมิสำเร็จทว่าในชาตินี้ต้องสำเร็จอย่างแน่นอน
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ